บิ๊กตู่จัดให้อีก เงินฟรีบัตรคนจนเดือนละ สี่ร้อย บาท กดเงินสดได้ ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างเช็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรคนจนต่ออายุให้อีก สี่ สิทธิ์ นอกจากเงินฟรี เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทแล้ว รัฐบาลบิ๊กตู่จัดให้เพิ่มอีก สี่ โครงการ ต่ออายุยาวไปอีก หนึ่ง ปี เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ต่อเนื่องไปอีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะคะ จากกรณีสิทธิพิเศษทั้ง สี่ รายการของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่หมดอายุลงไปแล้วตั้งแต่สิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ประกอบไปด้วย หนึ่ง เงินพิเศษผู้สูงอายุเดือนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ สอง เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ค่าไฟฟ้าฟรี สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน และ สี่ ค่าใช้น้ำประปาฟรีเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ทางครม.ก็ได้มีมติขยายระยะเวลาการช่วยเหลือค่าน้ำ ค่าไฟ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีก หนึ่ง ปี โดยมีผลจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งโดยรวมแล้วผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับก็มีดังนี้นะคะ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะคะ ก็จะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท แต่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนและก็วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะได้รับเพิ่มคนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ ค่ารถไฟฟ้าจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ใช้ชำระค่าระบบโดยสาร e-ticket ค่ารถโดยสารบขสจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ค่ารถไฟจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และก็เงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน สี่สิบห้า บาทในทุกๆ สาม เดือนนะคะ ต่อไปนะคะวันที่ สิบห้า ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินผู้สูงอายุจำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติม ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และก็ได้ขยายระยะเวลาออกไปอีก หนึ่ง ปีนะคะ ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ สูงสุดไม่เกินคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ และก็ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมที่สิ้นสุดไปเมื่อเดือนกันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และก็ได้ต่ออายุไปอีกหนึ่งปีนะคะ จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ แต่ว่าสิทธินี้นะคะก็จะไม่ได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับเฉพาะคนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์แล้วเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ได้ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมที่สิ้นสุดแล้วเช่นกันนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และก็ได้ต่ออายุออกไปอีกหนึ่งปีไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ และสิทธินี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับเฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และจะได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้นะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ